อ้าวเร็วๆเข้าโดดไปต่อเนื่องห้ามหยุดครึ่งชั่วโมงแม่จับเวลาแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องโหดขนาดนี้ด้วยคะแคมูล
อุ๊ยต้องครึ่งชั่วโมงต่อเนื่องไม่งั้นมันไม่ได้ผลอ้าวจับเวลาเริ่มค่ะ ระหว่างนี้แม่จะเล่นเกมรอ
เดี๋ยวนะคะ
อะไรคะโอ้ย
คือมัน คือหนูโดดไปได้เยอะแล้วนะคะเดียวค่ะ
น้องพิมพ์หนูเพิ่งโดดไป2จึ๊บต่อเนื่องเดี๋ยวนี้ค่ะ
สองจึ๊บ
ตายแล้วเร็วๆค่ะ
โถ่เอ้ย
เดี๋ยวไม่นับเวลาให้นะ
อ๋อ นึกออกแล้ว เรามีรีโมทหยุดเวลานี่นะ รีโมทหยุดเวลา หยุด yes เวลายังเดินอยู่ทีนี้เราก็เล่นเกมขอยืมโทรศัพท์หน่อยนะคะแคมูล สบายสบาย เดี๋ยวนะถึงเวลาแล้วนี่ใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวนะอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวจะไม่เหมือนว่าเหนื่อย ตรงนี้เหงื่อชุ่มหน้าเลยเพิ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปรีบวิ่งไป ยังมันค้างอยู่ แป๊บนึงนะต้องทำท่าอย่างนี้ไว้ก่อน เล่นต่อ
เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดเกมนี้นี่ทำไมมันมาเกมนี้อะ
โอ๊ย
อะไรลูก
เหนื่อยแค่ว่าดูสิคะเหงื่อเพียบเลย
โอ๊ยยังไม่ได้โดดเลย
มาดูเวลาสิคะดูเวลาสิคะมัน
ยังไม่เห็นหนูโดดเลย อุ้ยเออจริงด้วย
แล้วค่ะถึงเวลาแล้ว
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วว่ะนี่แปลกมากเลยตอนแรกแม่เล่นเกมอันนี้อยู่แล้วทำไมเปิดมาอีกทีมันเป็นอีกเกมหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่นิ้วไปโดนมั้งคะ
นี่ไปโดนวันนี้แม่เบลอขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะไม่เห็นหนูโดดว่าแต่มันครึ่งชั่วโมงแล้วว่ะ
เห็นค่ะ
เอางั้นพอได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปล้างหน้าเช็ดหน้าเช็ดตาไป อ่ะผิด
ได้ครบสี่
นี่ มาดามนี่นะเย้ นี่เป็นไงชนะ3ตาติดแล้วจะแข่งอีกไหมพร้อมหรือเปล่าแข่งอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมหรือว่าไม่ไหวละยอมแพ้ยอมแพ้รับคาบ
โอ้ไม่ เดี๋ยวนะ
โอ้ยชนะ3 ตาติดง่ายง่าย
เรามี รีโมทอยู่เวลานี่นะ
อะไรคะ
อ๋อเปล่าค่ะมาแข่งใหม่กันเลยค่ะ
เอาจะเล่นใหม่ไหม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่มา
หนึ่งสองสามจึ๊บมาแล้วเลยค่ะ หยุดเวลา หยุดยังหยุดแล้วออกมาเหลือง yes เอาแม่เอาลบไป ลบ มาเหลือง มาเหลืองไหม yes ชนะแล้วแพ้ เย้ หนูชนะแล้ว
เดี๋ยว ทำไมพอ play ปุ๊บมันเครื่องมัน error เปล่าเนี่ยพอ play ปุ๊บมันฝั่งนู้น winner เลยอ่ะแม่ยังไม่ได้กดแล้วอ้าวทำไมแม่-4อ่ะ
แคมูนจำไม่ได้เหรอคะก็เมื่อกี้เพิ่งแข่งกันไปแคมูน
ไม่ แม่ยังไม่ได้กดอะไรเลยแล้วทำไมมัน-4นี่มันเป็น
กดแล้ว
bug ของโปรแกรมหรือเปล่า
กดแล้วกดแล้วค่ะแคมูนกดแล้วแน่นอนเด็กจิ๋วเห็นแล้วค่ะแคมูนกด
เอ้ย
ปะรำปะรำปะรำอย่างนี้เลยค่ะ
แม่ไม่มีความทรงจำอยู่เลยเอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้อาจจะเผลอ
ได้ค่ะแคมูนเริ่มเลยค่ะค่ะ
เอาใหม่นะ เริ่มนะ
หยุด แม่กดเองกับมือเลยนะ เล่นต่อ แค่สองตาติดจะเล่นต่อไหมคะ
งงอ่ะไม่เอาแม่ว่าเป็นบั๊กโปรแกรมไม่เอาแม่ไม่เล่นละแม่ไปรีดผ้าดีกว่า
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะรีโมทจิตวิลา เริ่มสนุกแล้วสิตามไปแกล้งแคมูนต่อดีกว่า กระปุกจะบ้า
อะไรคะลูกอุ้ยตกใจหมด
ไม่รีดผ้าเหรอคะแคมูน
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะตอนนี้ต้องรีบทำงานก่อนค่ะเนี่ย
อย่างนี้ก็ไม่สนุกอะสิ
ถ้าอะไรสนุกคะ
ว่าอย่างนี้ก็ไม่เรียบเลยคะผ้า
เดี๋ยวเรียบค่ะเดี๋ยวรีบเดี๋ยวต้องทำอันนี้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งรบกวนค่ะ
ว่าแต่ว่านี่ทำอะไรเหรอคะ
โอ้ยก็โอนเงินนะหลายรายการเลยลูกทั้งโอนเงินให้ช่างโอนให้คนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้แคมูนเพิ่งนึกได้แคมูนลืมโอนเงินค่าเสื้อพละที่โรงเรียนที่เด็กจิ๋วไปซื้อค่ะ
อ๋อโอ้จริงด้วยอะโอนเลยดีกว่าเพราะว่า
ลืมโอนค่ะ 200นะคะ
ไม่อย่างนั้นนะถ้าพูดไปนะเดี๋ยวลืมอีก
ค่ะ
อ่ะนี่บัญชีชื่อบัญชีถูกต้องเรียบร้อยอ่ะ200นะคะ200ตกลง
หยุด เอ๊ะหยุดหรือยัง โชคดียังไม่ตกลง ถ้าเกิดว่าเราเติมเลขศูนย์เข้าไป มันจะเป็นยังไงนะ200มันน้อยไปค่ะแคมูน ว้ายเลข8ผิดอารมณ์ด้วย20 ล้าน เอานิ้วไปไว้ตรงกดตกลงเลย เล่นต่อ
ตกลง
เย้เรารวยแล้วนะ เงินหายแล้วค่ะแคมูน
เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะเนี่ยแอปมัน error แน่เลยเนี่ยมันแจ้งแม่ว่ากดเกินบัญชีแม่กด200สงสัยศูนย์มันค้างเนี่ยมันขึ้นศูนย์มาเพียบเป็น20 ล้านโอ้ยตายแล้วโชคดีนะเงินในบัญชีมีอยู่ 40,000 ยกเลิกยกเลิกโอ้
โอ้ ยเราไม่น่าโลภมากเลยถ้าเอาแค่20,000ก็ได้แล้วสิ
อะไรคะ20,000อะไรคะ
ฮะโอ้เปล่าเปล่าค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
เอางี้เดี๋ยวแม่เอาตังค์200เงินสดใส่ให้หนูเลยละกันแอปมันดูวันนี้อย่าไปใช้อ่ะมาเดี๋ยวเอา200เงินสดใส่ไปเลยนะคะ
แกล้งอะไรอีกดีนะ อะจุ๊
ทำไรลูก
อ้าวแคมูลทำอะไรคะ
อ้าวกินน้ำนี่ลูก
อ้อ
หยุดอะไรคะ
ระวังเทน้ำหกนะคะ
โอ้ยบอกใครบอกใคร
บอกแคมูลค่ะ
บอกแม่เนี่ยนะเทน้ำหกแม่เคยเทหกไหมเคยไหมไม่มีบอกตัวเองดีกว่าเทน้ำหกประจำไม่ต้องบอกแม่แม่ไม่เคยเทหกค่ะแม
อ๋อค่ะค่ะระวังนะคะ
่
หยุด เวลา เทต่อไปอีก ไม่เคยเทน้ำหกไม่เคยเทน้ำหก ไหนบอกว่าไม่เคยเทน้ำหกอย่าบอกแม่บอกตัวเองดีกว่า เล่นต่อ แคมูลเทน้ำหกค่ะ
อุ้ยทำไมมันหกแบบเนี้ยตายแล้วไหลตั้งแต่เลอะแล้ว
ไม่เคยเทน้ำหกไม่เคยเทน้ำหกไม่เคยเท
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาผ้ามาเช็ดเอาผ้ามาเช็ดอุ้ยตายแล้วพิมพ์ทำไมน้ำหกอะลูก
ตาทำเป็นกิจเป็นคนเทนะคะ
เอ๊ะเมื่อกี้แม่ว่าแม่ก็เพิ่งเทปุ๊บแล้วมันหกปั๊บเลยอะ
แคมูลนี่ก็ซุ่มซ่ามยิ่งกว่าหนูอีกนะคะหนูทำตกแบบนี้หยดหน่อยไม่ได้ทำท่วมเลยค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว อ๋อตายแม่ขอโทษค่ะแม่ขอโทษเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ได้อะ ตายแล้วเอานี่หกหนักเลยคราวนี้
แคมูลกินก่อนสิคะกินก่อนเลยค่ะ
เออ
หกพื้นด้วยทีเนี้ย
หกหนักเลยคราวนี้หกพื้นด้วย ตายแล้วทำไงดี
แคมูลผ้ามันไม่พอแล้วมั้งคะ
เอา เดี๋ยวไปเอาผ้าคีริ้วมาเช็ดก่อน กระป๋องสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้ต้องกินอย่างประหยัดอะกินสักชิ้นสองชิ้นก็พอเนาะ
แคมูลคะ
ว่าไงลูก
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่ไงกินขนมมันฝรั่งญี่ปุ่นเนี่ยเหลือ
อุ้ย กล่องเนี้ยได้ข่าวว่ามันเหลือกล่องสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่กล่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแม่ขอกินสัก
แคมูลกินประหยัดประหยัดเหลือไว้ให้หนูบ้างนะคะ
ใช่ชัวร์แม่ตั้งใจแล้วแม่จะกินแค่ชิ้นสองชิ้นแล้วเดี๋ยวเหลือให้พิมพ์
ได้ค่ะ หยุด หยุดแล้ว กินเลยดีกว่า เฮ้
อร่อยจังเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ชัวร์ว่ะ เมื่อกี้กินอยู่เต็มกล่องเลยอ่ะ กินไปชิ้นเดียวนี่ ทำไมมันหมดแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะแคมูล
น้องพิมขนมหมดไปแล้วอ่ะ
แคมูลค่ะไหนบอกจะเหลือไว้ให้หนูนะคะ
เหมือนแม่กินไปแค่หนึ่งชิ้นเองอ่ะ
เป็นไปได้ค่ะเพราะว่ามันหมดแล้วเห็นไหมคะเนี่ยอุ้ยท้องพุ่งเลยค่ะ
ท้องยังโล่งๆ ท้องยังโล่งๆอยู่เลยเนาะ อุ้ยเป็นไปไม่ได้ลูก
กินหมดเลยอะค่ะ
ผีหลอกเปล่า
ผีหลอกอะไรคะแคมูลนั่นแหละค่ะกินเข้าไปช่วงเนี้ยค่ะแคมูลเหมือนจะแบบว่าจำอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะ
นั่นน่ะสิโอ้แม่ขอโทษนะแม่เผลอกินหมดเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เหลือไว้ให้หนูเลยแคมูลใจร้าย มาแคมูลค่ะ
จ๋า
ท อะไรอยู่คะเนี่ย
เอ้าล้างแก้วลูก
แก้วมันเยอะให้หนูช่วยไหมคะ
อุ้ยไม่ต้องหรอกแก้วแค่นี้แม่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวล้างน้ำเปล่าก็เสร็จแล
โห นี่แคมูลค่ะหยุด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 แก้วมันเยอะมากเลยนะคะระวังจะล้างนานเกินไปนะคะ
้ว อะไรคะ อุ้ยไม่นานแม่ล้างแป๊บเดียวเสร็จค่ะ
จริงนะคะ
จริงแกล้างแก้วแค่นี้มันจะนมนานอะไรแม่ล้างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้
ค่ะใช่ค่ะแคมูลนะคะล้างแก้วให้มันเร็วๆนะคะ
ว แป๊บเดียวเนี่ยจะเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวแล้ว
ค่ะต้องรีบๆล้างเลยนะคะแคมูล
ทำไมต้องรีบล่ะแต่ว่ามันก็ไม่นานหรอกแก้วมันนิดๆหน่อยๆแค่นี้เอง
หยุดเวลา น้ำหยุดไหลอยู่เลยเอาแก้วนี้กลับเข้ามา เล่นต่อ
เนี่ยโอ้ยตายละ
แคมูล
แม่ล้างแก้วให้
ดูเหมือนจะล้างช้านะคะ
อุ้ย เอ๊ะทำไมมันมากขึ้นอ้าวอุ้ย เมื่อกี้แม่คว่ำไป3แก้วแล้วนี่
โหอะไรคะแคมูลล้างช้ามากเลยเดี๋ยวก็ดูอยู่นะคะ
ทำไมมัน เอ๊ะอ๋อหนูมาชวนแม่คุยเพลินแม่เลยงงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันอะไรมันงงแปลก
หยุดเวลา เอาอีกเอาอีก เล่นต่อ
อะไร น้องพิม แม่ว่าเมื่อกี้แม่จำไว้แล้วนะเพราะว่าครั้งแรกแม่ว่าแม่ไม่มีสติแม่เรียง1 2 3ทำไมมันกลับมาอยู่ที่นี่อีกแล้ววะเนี่ย
โอ้แคมูลล้างช้ามากค่ะแคมูลไม่รู้ตัวแคมูลมโนไปเองว่าแคมูลไปแล้วคว่ำไปแล้วแต่ว่าความเป็นจริงแคมูลยังคัดแก้วเดิมอยู่นะคะ
โอ้ ไม่ใช่ล่ะเมื่อกี้แม่นับไม่ล้างแล้วผีหลอกแม่ หนูล้างให้แม่ด้วยแล้วกันไม่เอาแล้ว
Yes ในที่สุดแคมูลก็รีดผ้าสักที
อะไรลูกก็แม่บอกว่าจะรีดผ้าเนี่ยมีตั้งหลายตัว
ค่ะหนูดีใจเฉยๆค่ะที่แม่รีดผ้า
อะไรของหนูทำไมต้องดีใจก็รีดผ้าปกติแม่รีดทุกวันก็ไม่เห็นต้องอะไรมันจะมาดีใจอะไร
ค่ะมูลรีดเลยค่ะรีบรีบรีบนะคะ
ทำไรอะไรไม่ยุ่งอะไรกับแม่
อุ้ย อุ้ย ระวังมันไหม้นะคะร้อนระวังไหม้นะคะแคมูล
โอ๊ย ระวังไหมไม่ต้องบอกแม่เลยแม่รีดมาตลอดชีวิตไม่เคยทำผ้าไหมแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่เล็กจนโตใช่ไม่เคยไหมโอ้ยไม่ต้องมาบอกหรอกรีดแบบเท่าไหร่กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่เคย รีดเลยค่ะ
โหย30 ปีแล้วมั้ง
ค่ะ หยุดเวลา อุ้ยควัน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  โอ้ควันขโมงนู้นเนี่ย เล่นต่อ
ตายแล้ว มันจะบอกตายแล้วทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ ทำไงเนี่ยเอา โอ้ยตกใจหมดเลย ว้า เป็นรูโบเลยไหนบอกว่าไม่เคยรีดผ้าแต่ รูไงคะ ไม่เคยเป็นรูไม่ไหม้แน่นอน
เอ๊ะแม่ก็ว่าแม่เพิ่งวางเตารีดลงไปแล้วทำไมมันไหม้เตารีดมันต้องเสียแน่ๆเลยแรงเกินเหตุ
โอ้แคมู นะ
ทั้งชีวิตเกิดมายังไม่เคยรีดผ้าไหม้เลยนะแล้วที่ไหม้แบบแรงมากเลยเป็นรูขนาดเนี้ยโอ้ละลายติดเตารีดเลยเตารีดเสียแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ไงคะครั้งแรก โอ้ ยเสียดาย
โหแล้วเสียดายเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยเสียดายมากเลยอ่ะ
ทำไมคะ
ก็มันเป็นเสื้อโปรดของหนูไง
โอ้ยน่าสงสารนะจ๊ะ
เนี่ยเสื้อโปรดที่หนูชอบใส่ประจำอะค่ะ
อะไรนะคะ เฮ้ยนี่แคมูนรีดเสื้อหนูอยู่เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ไงคะเนี่ยเสื้อที่